ตอนนี้นะ บริเวณนี้ขณะนี้ทำได้ประมาณแปดร้อยไร่ และทีนี้อำเภอตากใบเนี่ยก็พื้นที่นาและปรังจะมากที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะที่นานาปรัง ภาพ ภาพ ภาคกลางแล้วก็ภาพนาปรังที่นาปรังเป็น
ที่เราทำที่นี่ปูนดินมันเปรี้ยวมาก ทำให้เป็นการเป็นข้อ ข้อความรู้ สำหรับไปทำที่นครนายก คือนครนายกก็เปรี้ยวมากใช่ไหม
ไม่ใช่เป็นดินลักษณะเดียวกัน
ดิน คล้ายๆกับที่นี่แต่ว่าน้ำเขาไม่มีถึงว่าเราขวนขวายหาน้ำให้ ถึงโครงการหาน้ำต่างๆนี้ คนเขาคัดค้านเพราะว่าโน่น สิ่งแวดล้อมจะเป็นโน่นจะเป็นนี่ แต่ถ้าสมมุติว่าไม่ทำ เอ๊ะปูนไม่ต้องใส่ปูนใส่ปูนก็ไม่ได้ดินแข็งโก๊ก เพราะว่าไม่มีน้ำ น้ำดินที่มีเปรี้ยวนะตอนหน้าแล้ง ขุดไม่ได้ ต้องใช้เครื่องเครื่องจักรก็เครื่องจักรพัง แต่ถ้าถ้ามีน้ำเราก็ทำนาตลอดเวลาถ้าทำนาก็ทำนาได้ดีอย่างดีคุณข้าวคุณภาพดี แต่ถ้าข้าวคุณภาพไม่ดีขายไม่ออกก็ไม่ดีแต่ถ้าข้าวทำอย่างดีๆก็คุณภาพดีขายออก แม้จะ export ก็ขายออกแต่ เราก็ต้องใช้ บริโภค แต่ก่อนนี้เมืองไทยยี่สิบล้าน เดี๋ยวนี้หกสิบล้านนะ ข้าวก็เพิ่มขึ้น แต่ถ้ามาบอกว่าข้าวมันไม่ดีขายไม่ออกอะไรนะ ในเมืองไทยก็ใช้ แต่ก่อนนี้ยี่สิบ ผลิตยี่สิบล้านตัน export ได้สาม สามล้านตัน มันเป็นเป็นปกติไอ้สิบเจ็ดล้านตันนะบริโภคเอง เดี๋ยวนี้ก็ต้องบริโภคมากขึ้น ขึ้นเป็นยี่สิบห้าไปสามสิบล้านตัน export ก็ สามล้านตันอย่างเดิมสี่ล้านตัน ก็เป็นอย่างเดิม ถ้าไม่ export เองเลยก็เกือบจะไม่เป็นไรเพราะในเมืองไทย บริโภคเอง ถึงว่าถ้ามาบอกว่าไม่ควรจะปลูกข้าวเนี่ยเป็นสิ่งที่แย่ ถ้าลด จำนวนข้าวที่จะปลูก เราจะต้องซื้อข้าวมา แล้วก็ในทางเศรษฐกิจเราต้อง บรรทุกมาแบกมา มา มาถึงนี่ก็เสียค่าขนส่งอีก ไม่ไม่นับถึงกำไรของใครอะไรต่างๆถึง เราพยายามศึกษาข้าวเนี่ยให้ปลูกให้ได้ อื่นช่างข้าวต้องปลูก เพราะอีก อีกยี่สิบปีข้างหน้าประชากรอาจจะแปดสิบล้าน ข้าวจะไม่พอ ถ้าลดลดการปลูกข้าวไปเรื่อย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  ข้าวจะไม่พอเราจะต้องต้องซื้อจากต่างประเทศ มันไม่ใช่เรื่องอะไรประชาชนคนไทยไม่ยอมก็ขายนา คนไทยนี่ต้องมีข้าว แม้จะข้าวปลูกในเมืองไทย สู้ ปลูกในต่างประเทศไม่ได้ เราก็ต้องปลูกอยู่ดี เพราะนั้นนี่นะนะชื่นใจที่สุดดู
อืม
ดู
เขียว
ได้ได้ผล เพราะว่าแต่ก่อนนี้เรามายืนตรงนี้ เห็น พื้นที่ที่เขาทำน้อยกว่านี้แต่ว่าที่เป็น จุดที่เขียวที่ใช้ได้มี ไม่ถึงหนึ่งในสิบ ไม่ถึงหนึ่งในสิบของ มันเสียหมด
อืม
ฉะนั้นนะนี่ที่มาที่นี่แล้ว ดีใจมากที่
อืม
ทั้งเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ร่วมกันทำและชาวบ้านช่วยกันร่วมกันทำเป็นผลสำเร็จ นี่ถึงต้องมาดูนี่ จะไปอธิบายอะไรทั้งนั้นอธิบายมันมืดได้แต่นี่ต้องดู
ไม่เลือกตาไหม ยัง